Best friend, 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 best friend. That's my best friend.
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะจ๊ะ
นักเรียนทุกคน please stand up.
Good morning, teacher.
อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะ good morning อ่ะ good morning student ทุกๆคนอ่ะ good morning ทุกๆคนโอเคโอเค วันนี้นะมาเจอกับโปรแบรี่นะ student โปรคอมเพรสเซอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเทรดนั่นเองเราก็มาพบกันอีกแล้วในรายการวิเคราะห์วิแคะ อี พี ที่ zero เช่นเคย แต่อันนี้ไม่ใช่ zero เดิมอีกแล้วนะ student อันนี้ก็คือเราผ่านมาแล้วคือ zero zero นิด zero หน่อย อี พี นี้ก็จะเป็น zero น้อยและ student เดี๋ยวเราจะไม่เข้า อี พี หนึ่งกันสักทีตอนนี้เรายังวนเวียนกันอยู่กันที่ zero นี่แหละ เพราะว่าเรายังสอนพื้นฐานกันยังไม่เสร็จนะ student เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย
Okay.
student ทุกๆคนโปรก็สอนแล้วนี่ว่าแท่งเทียนเนี่ยคืออะไรนี่อ่ะเห็นไหมทุกคนก็จะเข้าใจแล้วแท่งเทียนคืออะไร พี เอ คืออะไรเราสามารถเอาไปทำกำไรได้จากจุดไหนอะไรแบบนี้ student เอ๋ยแต่วันนี้ก็จะเหงาหน่อยนะวันนี้เพราะว่า student ทุกๆคนนี่ก็จะไม่อยู่กันโปรก็จะไม่ได้เรียกชื่อใครเลยวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้นี่โควิดกำลังมาเนี่ยนักเรียน student ทุกๆคนเนี่ยต้องอยู่บ้านนะนี่เราต้องเรียนออนไลน์กันแหละช่วงนี้เราก็ต้อง in trend กันหน่อยเข้าเรื่องกับประเด็นที่เราจะสอนกันวันนี้เลย student เลยเพราะว่าวันนี้โปรจะสอนเรื่องเทรนไง student โอเคไหมอ่าโอเคโอเคเทรนเนี่ยสำคัญมาก student เลยนะเพราะว่าอะไรเคยได้ยินคำนี้ไหม student คือรบร้อยครั้งเนี่ยรู้ข่าวรู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เรารู้ว่าเราอยู่เทรนอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถทำกำไรได้ตลอดเวลาฮะเห็นไหม student แต่ก่อนอื่นเลยนะ student ก่อนที่เราจะไปรับชมหรือว่าไปหาความรู้ใส่ตัวเราแล้วเนี่ยเราอย่าลืมอะไรรู้ไหม student อย่าลืมกดไลค์เลยนะ student วันรอบนี้นี่รอบที่แล้วโปรขอห้าร้อยไลค์ใช่ไหม student รอบนี้โปรขอเลยพันไลค์เลยโอเคไหมพันไลค์แล้วกดแชร์แล้วตุ้มตุ้มตุ้มกดไปทุ่มไปหมดกดให้มิดเลยกดแชร์นะ student ใครยังไม่กดติดตามนี่ student คนไหนผ่านไปผ่านมานะหรือว่า people เนี่ยที่ผ่านไปเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้กันโอเคไหมแล้วยังจะมีอีกว่าถ้าใครเข้ามาปุ๊บเอ๊ะสนใจเอ๊ะไอหมูพวกนี้มันทำอะไรเนี่ยพวกนักเรียนพวกเนี้ยหรือไอไอคนที่หน้าตาดีเนี่ยสอนอะไรอยู่แล้วสนใจใช่ไหมอยากจะมาเทรดด้วยมาลงทุนด้านนี้เอ้าก็ลงแรงแรงข้างใต้ description เนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่า description student หรือว่ารายละเอียดก็เปิดแรงข้างล่างได้ก็สมัครเรียนได้สมัครเทรดได้ขอแค่มี Gmail นี่เราก็สามารถจะมีบัญชีเทรดแล้วโอเคไหม student โอเคนะโอเคก็ไม่พูดว่านำเพลงนะวันนี้เราก็จะไปเข้าหลักสูตรกันเลยว่าเทรนคืออะไรกัน student ไปกัน โอเคนะวู้
That's my best friend.
เฮ้ยชุบ อ่ะเฮ้ยไออะไรนี่ไออะไรนี่ไอใครปิดไฟนี่ใครปิดไฟโปรไอใครปิดไฟห้องโปรนี่ไอแลอะไรไม่เห็นแล้วนี่ไอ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 เฮ้ยใครปิดไฟโปรนี่ไอแลไม่เห็นไออ้าวเฮ้ยโอ้ยลืมไปโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ student เหรอผมบัง <laughs> ต้องไปตัดผมจักรตีแล้วแหละสงสัยเนี่ยโอเค วันนี้เราก็มาเข้าหัวข้อเลยนะออกมาถึงหน้านี้เลยเรื่องเทรนอะไรว่าเทรนคืออะไรอ่ะอ่าอันเนี้ย student ก็ต้องเข้าใจแล้วแล้วว่าในการเทรดของเราเนี่ยเทรนเนี่ยมันสำคัญนะถ้าเรารู้ว่าจุดที่เราควรอยู่เนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยคือเทรนอะไรเนี่ยเราก็จะมีใจไปกว่าครึ่งนะรู้เขารู้เรานี่เออลบลบสิบครั้งก็ชนะสิบครั้งเลยก็เหมือนเรารู้เทรนนะเราอยู่ในเทรนอะไรนี่เทรดกี่ครั้งก็สามารถที่จะชนะได้นี่แหละว่าเออวันนี้โปรก็จะมาสอน student เลยนะว่าเมื่อเราเข้าไปในตลาดแล้วเนี่ยเราจะเจอเทรนอะไรบ้างเข้าใจไหม student โอเคเทรนที่เราจะเจอในตลาดเนี่ยมีอยู่สามแบบสามแบบที่เราจะเจอเลยนะก็คือจะมีเทรนขาขึ้นเทรนขาลงเทรน sideway เอออันนี้ sideway คืออะไรอะทีเนี้ยมันมีขึ้นมีลงแล้วอะไร sideway เหรอนี้โปร student ก็จะสงสัยไงว่าไอ้ sideway คืออะไรอ่านั่นแหละใช่ไหม student พูดง่ายๆก่อนคำนิยามของคำว่าเทรนนะมันคืออะไรเทรนก็คือการบ่งบอกว่าคนในตลาดเนี่ยนะเขานิยมอะไรกันโอเคไหม student เหมือนสมัยนี้วัยรุ่นเนี่ยพวกเยาวรุ่นเนี่ยพวกเราเยาวรุ่นเลยนะชอบเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะเห็นไหมพวกวัยรุ่นหรือว่าคนสมัยใหม่ก็อยากจะเล่นสเก็ตบอร์ดโอ้ยมันเป็นเทรนไงก็คือคำว่าเทรนเนี่ยคือโอ้ยคนในตลาดนิยมอะไรเนี่ยคนก็จะแห่กันไปนิยมเหมือนเดี๋ยวนี้ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยใส่ดาบผ้าคลุมเลยดาบพิฆาตอสูรคนก็จะเห่อตามกันว่าเอ้ยตอนนี้เทรนเขาก็ไปเอาของที่มีเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรอะไรมาขายก็จะได้ขายดีอันนี้ก็เรียกว่าเทรนเข้าใจไหม student ถ้าตามเทรนได้นี่ก็คือสุดยอดแล้วอ่ะและทีนี้เลยนะทีนี้เลยว่าเทรนที่เราจะเจอในตลาดของการเทรดเนี่ยมีอะไรบ้างนี่เอาไปใช้ได้หมดเลยนะทั้งในเทรดหุ้นเทรด forex เทรดบิตคอยน์เทรด binary เทรดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเทรดเนี่ยเอาไปใช้ได้หมดเลยเรื่องเทรนเนี่ยอ่าวันนี้โปรก็จะพามันแลเลยเอาโอเคเลยเดี๋ยวเราไปที่อันแรกเลยว่าเทรนอะไรโอเคนะ student ไปที่หน้าจอ
That's my best friend.
เทรนอันแรกภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือเทรนขาขึ้นหรือ uptrend นั่นเอง วิธีการแลง่ายๆของ beginner เลยหรือว่านักเรียนที่เพิ่งสมัครเรียนก็มาเลยแล้วเพิ่งเห็นตลาดนี้เลยว่าแลเทรนขาขึ้นแลยังไงให้แลสังเกตยังไงให้สังเกตแลตรงนี้เลยนะเปิดหน้าจอมาปุ๊บนะ student ให้สังเกตตูดมันก่อนตูดมันอยู่ไหนถ้าตูดมันอยู่นี่ล่างของซ้ายมือละของหน้าจอเนี่ยอ่านี่ตรงเนี้ยอันเนี้ยนะอันเนี้ยถ้ากราฟอยู่หางของมันอยู่ข้างล่างซ้ายจอนะแล้วหัวมันขึ้นอยู่ขวามือขวามือบนของจอเนี่ยอันเนี้ยเป็นเทรนขาขึ้นเลยแหละให้สังเกตเป็นภาพรวมก่อนนี่ซ้ายล่างจอนี่เป็นตูดมันหัวมันนี่ขึ้นไปข้างบนนี่ดูแลให้พุ่งไปขึ้นข้างบนนี่สังเกตแล้วฟูแบบนี้อ้าวแบบนี้แหละ student หัวมันอยู่ข้างบนของขวามือจอของเราเนี่ยนะอันนี้แหละคือขาขึ้นแล้วให้สังเกตนะภาพรวมไปภาพใหญ่ก่อนและทีนี้ทีนี้วิธีสังเกตขาขึ้นให้สังเกตอะไร พวกเทรนอะไรพวกนี้มันจะไปขึ้นเป็นคลื่นเข้าใจไหม student มันไม่ใช่มาถึงมันจะขึ้นแบบพุ่งขึ้นไปเลยแบบนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนี้คือไม่เป็นเทรนและเขาเรียกไม่เป็นเทรนไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียงอะไรพันนี้นะ student นะการขึ้นของการขึ้นเป็นเทรนเนี่ยมันจะมีจังหวะจะโกนไม่ใช่ว่าจะขึ้นแล้วขึ้นเลยอะไรปะนั้นมันต้องค่อยๆขึ้นแล้วค่อยๆลงแล้วค่อยขึ้นลงขึ้นลงเป็นคลื่นของมันนั่นเองให้สังเกตแลเนี่ยตรงนี้อันเนี่ยเป็นคลื่นไหมตูดของมันนะก็คือเขาเรียกว่าจุดต่ำสุดสมมติกราฟเนี่ยจุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยเห็นไหม student ทีเนี้ยพอกราฟเวลาเขาวิ่งไปกราฟเขาก็จะวิ่งไปเป็นกราฟเส้นนะอันนี้ให้ตัวอย่างเป็นกราฟเส้นก่อนก็คือเขาก็ขึ้นไปปุ๊บเอานี้เขาทำจุดที่สูงกว่าจุดเดิมนะอ่าเขาเรียกว่า higher high อ่ะนั่นเองแต่เอาภาษาโปรเลยก็คือจุดสูงสุดนั่นเองจุดสูงสุดอันนี้จุดต่ำสุดหรือจุดเริ่มต้นนั่นเอง student จุดเริ่มต้นกับจุดที่ไปถึงน่ะไปกราฟไปถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่สูงกว่าจุดเดิมอ้าวแสดงว่าเนี่ยเขาทำจุดสูงสุดนะตรงนี้จุดสูงสุดนะและทีนี้ให้สังเกตอันนี้ยังไม่เป็นเทรนขาขึ้นนะ student ยังเรียกว่าเทรนขาขึ้นไม่ได้ you know student มันยังเรียกไม่ได้โอเคให้สังเกตตรงนี้ให้กราฟเขาวิ่งไปก่อน student ปากเป็นอะไรนี่นะโปรนี่พอมันลงมาเนี่ยหยบหยบลงมาเนี่ยให้สังเกตเลยนะ student นะสังเกตยังไงเนี่ยพอพอลงมาได้สักระยะหนึ่งปุ๊บเขากลับขึ้นไปอ้าวกลับขึ้นไปปุ้มคราวนี้แหละ student ให้สังเกตองค์ประกอบของเราก็จะได้แล้วของการเรียกเทรนขาขึ้นนั่นคืออะไรเทรนขาขึ้นจะสมบูรณ์แบบได้ก็ต่อเมื่อมีสิ่งเหล่านี้หนึ่งคือจุดต่ำสุดใช่ไหมที่โปรบอกแต่เดี๋ยวกับจุดสูงสุดอย่างแรกเลยอ่ะอันนี้นะแล้วให้สังเกตตรงนี้พอกราฟกลับลงมานี่ student นี่ก็คือจุดต่ำเหมือนกันใช่ไหม student แต่ให้สังเกตอะไรต่ำใหม่เนี่ยมันสูงกว่าจุดเดิมสังเกตไหมนี่มันอยู่สูงกว่าจุดเดิมนี่ student อ่าอันเนี้ยเราให้เริ่มเข้าเขาแล้วพอกราฟกลับดีขึ้นไปปุ้งนี่ให้เราสังเกตได้เลยว่าอ้าวแสดงว่านี่เขาเริ่มจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะแต่เรายังมั่นใจไม่ได้ student เราจะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนไหนตอนนี้เมื่อกราฟกลับทำจุดต่ำสุดเนี่ยสูงกว่าจุดเดิมใช่ไหม student และกราฟก็กลับขึ้นไปปูพุ่งทะลุจุดสูงสุดเดิมได้นี้และไปทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยอ่าอันนี้แหละ student เหยเสียงตบมือเลยเสียงตบมือเลยเราเห็นอนาคตแล้วพันเนี้ยมีจุดสูงจุดต่ำจุดที่ต่ำแต่สูงกว่าจุดเดิมมีจุดสูงกว่าจุดสูงเดิมแบบเนี้ยให้เราทำนายพิเคราะห์หรือคาดการณ์ได้เลยว่าตอนนี้เทรนเป็นขาขึ้นแล้วนั่นเอง student เหยเห็นไหมพออันเนี้ยเราสามารถเอาทำเข้าออเดอร์ได้แล้วนะบางทีเนี่ยอ้าวให้เราตีตีตียังไงวิธีการตีเส้นก็คือตีจุดต่ำสุดนั่นเองจะตีที่ใช่ก็ได้นะโปโปบอกว่าให้ตีที่ใช่เลยก็ได้อืมถ้าเป็นแท่งเทียนนะสมมตินี่เป็นแท่งเทียนตรงเนี้ยปุ๊บอ่าเป็นแท่งเทียนแล้วมีใช่ตรงเนี้ยให้เราตีเส้นแนวโน้มมาตีที่ใช่แล้วปุ้งขึ้นมาอ่าถัดมาปะนี้อ่าให้จุดต่ำเนี่ยชนกันเราตีแนวเนาะตีปุ๊บให้จุดต่ำมาชนกันโป๊ะเข้าไปจุดต่ำที่หนึ่งกับจุดต่ำที่สองที่อยู่สูงกว่านะเห็นไหม student ให้ชนกันให้ชนกันปั๊บทีนี้แหละพอกราฟขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยเขาย่อลงมาติดเส้น trend line ตรงเนี้ยอ่ ไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถเข้าออเดอร์ได้แล้วนะ student ถ้าใน basic เลยก็แต่การเข้าด้วย
Okay.
trend line พวกนี้นะ student เราต้องกดเผื่อเวลาบ้างนะเผื่อเวลาสัก สาม นาทีขึ้นไปพอชนเส้น trend line เสร็จปุ๊บให้เรากดขึ้นให้กดขึ้นตรงจุดนี้อ่าจุดนี้กดขึ้นเผื่อสักประมาณอ่าสามนาทีขึ้นไปแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัย student เผื่อไว้สักสามนาทีแล้วกราฟก็จะกลับขึ้นไปคราวนี้เราพอหมดเวลาปุ๊บเราก็จะ win เลย student อันนี้คือ basic แล้วแค่ basic พอๆเราก็สามารถทำกำไรได้แล้ว student เข้าใจไหม basic ง่ายๆแค่เรื่องตีเส้นตีเทรนก็พอแล้วเราก็สามารถทำกำไรได้แล้วเห็นไหมอ่านี่แหละ student เลยโอเคเดี๋ยวเราไปแลเทรนต่อไปที่เราจะเห็นในตลาดกัน
That's my best friend.
โอเค student อ่ะเทรนต่อไปที่เราจะเจอในตลาดนั่นก็คือเทรนขาลงแต่ภาษาแคนาดาใต้บ้านโปรก็เรียกว่า down trend you know โอเค down trend ให้สังเกตง่ายๆเหมือนกับขาลงเลยแต่เดี๋ยวเลยว่ายังไงให้ได้ยังไงก็คือคราวนี้มันจะสลับกันแล้ว student เมื่อเราเปิดกราฟมาปุ้งปุ๊บให้เราใช้ชุบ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  เนตสีขาวสแกนเลยบรูซไปเลย student ให้สังเกตตรงไหนให้สังเกตที่ว่าให้แลจุดสูงสุดก่อนจุดสูงสุดของกราฟอะทั้งหมดมวลเลยเนี่ยให้สังเกตว่ากราฟนี่อยู่ตรงซ้ายมือบนของหน้าจอแล้วท้ายมันเนี่ยอยู่ขวามือล่างของจอให้มองเป็นภาพใหญ่ให้เราสังเกตแลอ้าวให้แลพนัดปุ๊บอ้าวแบบนี้แสดงว่าเป็นขาลงแล้วแต่องค์ประกอบจริงๆของเทรนขาลงเนี่ยเป็นยังไงอันเดี๋ยวโปรจะพาไปแลแบบชัดๆเลยมันจะง่ายๆนี่ student อย่าไปคิดอะไรมันยากเชื่อโปรนะถ้าเธอยิ่งคิดเยอะนะเธอจะเทรดแบบลังเลนั่นเอง student มองเป็นธรรมชาติไว้ student เชื่อโปรนี่โปรขอเตือนไว้เลยนะห้ามคิดเยอะนะการเทรดนะถ้าคิดเยอะปุ๊บนะเธอเทรดแล้วเธอจะเครียดเป็นเหมือนโปรเนี่ยหัวยุ่งแล้วเนี่ยเครียดไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ยตอนนี้เครียดชิบหายแล้วเนี่ย
Okay.
student เออนั่นแหละ <laughs> เราเล่น student อ่ะมามาเรามาเรียนกันต่ออ่ะไปแวะไปที่อื่นเพ้อนี่โปรเนี่ยโอ้หนักหนาสาหัสแล้วตอนนี้อ่ะเทรนขาลงในวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะ student ให้เราอากาศจะมายังไงก็แล้วแต่เนี่ยพอลงมาปุ๊บใช่ไหมกราฟเด้งขึ้นไปปุ๊บเอาเนี่ยทำจุดสูงสุดก่อนอย่างแรกให้แลเนี่ยมีจุดสูงสุดอ่าอันนี้คือจุดสูงสุดนะที่กราฟทำการสวิงขึ้นไปจุดสูงสุดและพอถึงจุดจุดหนึ่งใช่ไหม student พอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเขาดีดลงกลับมาปุ้งลงมาปั้งอ้าวอันนี้จุดที่สองอ่าอันนี้เราก็ยังไม่แลรู้เลยนะว่าเอ้ยจุดที่สองให้เราสังเกตไว้นี่อันนี้คือจุดต่ำเก่าของมันนั่นเองและเรามาสังเกตแลเพราะว่าทำจุดสูงสุดใช่ไหมแต่เขาจะต่ำกว่าจุดเดิมเพราะอันนี้เรายังสังเกตสังการไม่ได้ใช่ไหม student นะยังสังเกตสังการไม่ได้ให้เราสังเกตว่าอันนี้พอกราฟลงมาปุ๊บอ้าวแล้วเกิดการเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปแล้วให้เราสังเกตแลแล้วตอนนี้จุดต่ำสุดเนี่ยต่ำกว่าเดิมอีกก็คือต่ำตรงเรื่อยๆไม่มีขึ้นเลยอ่าไม่ดีขึ้นเลยมึงต่ำลง ต่ำตมอ่ะคือง่ายๆมันต่ำตรงกว่าเดิมอะต่ำตรงกว่าเดิมเป็น student พอกราฟเด้งกลับไปสูงปุ๊บแล้วก็ดีดลงมาอีกเนี่ยเอ้าจุดสูงสุดก็ยังต่ำตมกว่าเดิมอีกเห็นไหมให้สังเกตแล้วว่าจุดสูงสุดของมันก็ต่ำตมลงมาจุดต่ำก็ยิ่งกว่าต่ำมีกับ student คิดแลอันนี้แหละอันนี้แหละเมื่อเราตีเทรนเสร็จแล้วเนี่ยตีวิธีการตีเทรนนะการตีเทรนขาลงให้เราตีที่หัวขาขึ้นให้ตีที่ตูดแต่ขาลงเนี่ยให้เละตีที่หัวตีที่อ่ายอดมันนั่นเองนะตีที่ยอดแล้วตียอดป้าบทีเนี้ยพอเด้งครั้งที่หนึ่งพอเราทำจุดสูงต่ำลงมาเรื่อยครั้งที่หนึ่งพอเด้งมาปุ๊บชนเส้นเทรนครั้งที่สองอ้าวทีนี้แหละทีนี้แหละ student กราฟกลับลงมาปุ๊บทำจุดต่ำสุดอีกแล้วอ่าแล้วเด้งกลับขึ้นไปอ่าครั้งที่สามเนี่ยเราสามารถเข้าออเดอร์ได้แล้วจำไว้นะหลักสูตรของการเทรดเนี่ยนะอ่าโปรเนี่ยโปรเนี่ยอยากจะเสนอเลยนะโปรสามก็คือเข้าครั้งที่สามเสมอครั้งเข้าครั้งที่สามเสมอไม่ว่าจะเทคนิคอะไรนะเฮ้ยชนเป็นครั้งที่สามชนแนวรับแนวต้านเป็นครั้งที่สามชนเทรนเป็นครั้งที่สามให้เข้าครั้งที่สามเสมอครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเหมือนเป็นการยืนยันว่าตอนเนี้ยถ้าเราจะเข้าตรงเนี้ยถูกไหมก็เหมือนตอนเนี้ยเรามีครั้งที่หนึ่งคือการยืนยันว่าเป็นเทรนขาลงครั้งที่สองปุ๊บมาถึงอ้าวยืนยันได้มั่นใจคราวนี้มั่นใจบึดๆแล้วว่ามันเป็นเทรนขาลงไงนั่นก็คือเหมือนเป็นการ
Okay.
confirm นั่นเอง student เมื่อเราตีเส้นเทรนปุ้งที่หัวเสร็จปุ๊บใช่ไหมกราฟขึ้นมาใช่ไหม student เราก็ต้องกดตามแรงของตลาดนั่นก็คือเทรนขาลงใช่ไหมเราต้องกดลงใช่ไหมพอชนครั้งที่สามปุ๊บเนี่ยเผื่อสามนาทีเหมือนอันแรกเลยสามนาทีนะโปรจะเอาเป็นแบบไอ้นี่ไว้นะแบบ basic basic คือการเผื่อเวลาแค่สามนาทีโอเคไหม student ก็ชนปุ้งกดลงมาอ่ะทีเนี้ยแหละ student เฮ้ยยังไงก็เราก็จะสามารถที่จะอ่าทำกำไรได้แล้ว มันนี่มันนี่มันนี่ student เฮ้ยโอเคอันนี้ก็คือเทรนขาลงต่อไปนะที่เราจะไปแลกันนะเรามีและสองเทรนและขาขึ้นและขาลงโปรก็จะเสนออันนี้
That's my best friend.
อืมอันนี้นี่เอง student อ่าฮะอันนี้นี่เองก็คือเทรน sideway student เหรอเห็นไหมอ่าอันนี้ sideway คืออะไรอ่าทำไมไม่เหมือนกับขึ้นกับลงเลยเทรน sideway ก็คือเขาวิ่งเป็นกรอบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเอง student ในตัวอย่างเนี่ยมันจะแลสวยงามไปหมดแล้วนะแต่พอเราไปแลกราฟจริงมันจะมีทั้งกรอบเล็กกรอบย่อยกรอบอะไรแบบนี้อะไรนะ student นะแต่ถ้าเราให้เรียนตาม basic ก่อนนี่คือตามแบบตำราก่อนเลยเนี่ยเทรน sideway เขาจะวิ่งเป็นกรอบเป็นกรอบยังไงอ่ะให้แลเนี่ยพอเขาวิ่งเนี่ยจุดต่ำสุดอันนี้จุดสูงสุดอ่าเห็นไหมเขาวิ่งขึ้นไปปุ้งพอชนเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็ลงมาเปรี้ยงมาหาจุดต่ำสุดเดิมเท่ากันเห็นไหม student เท่ากันไหมเท่ากันเอาไม้บรรทัดมาวัดแลได้เท่ากันศีลเสมอกันนั่นเอง student พอเขาชนแนวรับเสร็จใช่ไหมพอชนแนวรับเสร็จและปุ้งเด้งกลับขึ้นไปที่แนวต้านเดิมเท่ากันอีกแล้วนี่เห็นไหม student นะเท่ากันอีกแล้วอะกราฟมันลงพอลงเสร็จปุ๊บมาเจอแนวเดิมเห็นไหมเจอแนวเดิมก็เด้งขึ้นอ่ะวิ่งเป็นกรอบเหมือนเดิมเลย student อันนี้ก็สามารถทำกำไรได้นะในในใน
Okay.
ตลาด sideway ก็คือเขายังเลือกทิศทางไม่ได้ในตลาด sideway เทรนขึ้นก็คือเขาเลือกแล้วที่ว่าจะเขาจะขึ้นใช่ไหม เทรนลงเขาก็เลือกแล้วที่จะลงเขาจะลงยาวใช่ไหม student แต่ sideway คือการที่เขาตลาดกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปที่ทางไหนกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นเมื่อเราเจอในตลาดแล้วใช่ไหมเมื่อกราฟเป็นเทรนขาขึ้นหรือเป็นเทรนขาลงแล้วเนี่ยเทรนในตลาดเนี่ยมันจะไม่ใช่ขาขึ้นขาลงอย่างเดียวบางทีเขาจะมีจุดที่เขาตัดสินใจว่าพอเขาขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม student เขาก็จะมีจุดที่เป็นกราฟพักตัวหรือเรียกว่า sideway นั่นเองจะมีกรอบเล็กกรอบใหญ่ก็แล้วแต่บางทีเขาจะ sideway พักหนึ่งก่อนเนี่ยเหมือนบางทีเนี่ยให้สังเกตว่าเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นใช่ไหมอ่ะขาขึ้นฟูขึ้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บขึ้นไปนะ student ขึ้นไปปุ๊บแป๊บหนึ่งเขาก็จะมีอ้าวทำ sideway ก่อนก็คือตัดสินใจพอขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งไง student ก็คือเอ๊จะขึ้นต่อไปดีไหมก็ทำ sideway ยึกยักยึกยักพักหนึ่งถ้าเขาตัดสินใจได้เอ้ยไปต่อดีกว่าเขาก็จะพุ่งขึ้นไปต่อก็ไปจะไปเทรนขาขึ้นต่อพอขึ้นไปใหม่ปุ๊บอ้าวเขาก็จะมีการตัดสินใจแล้วเอ๊ sideway ปุ๊บว่าปุ๊บจะลงดีไหมจะลงดีไหมอ้าวคราวนี้ตัดสินใจจะลงเขาก็จะทำเป็นเทรนขาลงลงมาแบบเนี้ยอ่าอันนั่นเองก็คือ sideway ก็จะเป็นเขาเรียกคือคนในตลาดกำลังตัดสินใจอยู่ว่ามันจะไปทางไหนดีแค่นั้นเองแค่นี้ student อันนี้ก็คือการดูเทรน sideway นั่นเองเราจะเจอในตลาดเพิ่มมากเทรน sideway นะ student
That's my best friend.
อ่ะเป็นไง student วันนี้เกี่ยวกับเรื่องอ่าเทรนในตลาดนะ student เดี๋ยวเราก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะอันนี้เป็นในเชิงทฤษฎีก่อนนะ student เชิงทฤษฎีให้ทุกคนเห็นว่าเออมันเป็นประมาณนี้เขาเรียกเทรนขาขึ้นนะอ่ะอันนี้เป็นเทรนขาลงนะอันนี้เป็นเทรน sideway นะ student แต่ถ้าเราเข้าไปในตลาดแล้วเนี่ยพวกเทรนอะไรแบบนี้มันจะไม่ได้สวยหรูแบบในภาพที่โปรไม่เลยหรอกนะแต่ให้โปรให้เข้าใจก่อนว่าอันนี้คือเทรนนะอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะพอเราเปิดในตลาดในแท่งเทียนเนี่ยมันจะไม่ตรงตำราเป๊ะหรอกแต่แค่ให้เราเข้าใจก่อนเนี่ยแหละก็คือประเด็นที่โปรจะมาสอนก็คือเรื่องเทรนวันนี้เป็นไงเป็นประโยชน์กันไหมล่ะ
Okay.
<laughs> นี่คือหลักสูตรที่โปรคิดค้นมาตั้งนานเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกมันก็มีตัวตัวไปนั่นแหละนะอันนี้โปรก็เอามาสอนในฉบับของโปรนั่นเอง student เหรอก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็โอ้พูดก่อเหตุก่อแห้งเลย student เหรอใครนะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โปรด้วย student กดแชร์ให้มันเยอะๆเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นกุศลเพื่อเป็นกุศโลบายเพื่อเป็นอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละก็กดแชร์ได้เลยโอเคไหม student ส่วนคนไหนที่ผ่านไปผ่านมา
Okay.
people หรือว่า student ที่สนใจไว้ผ่านมาปุ๊บเอ๊ะไอ้นี่มันคืออะไรอยากจะลองเทรดมั่งแล้วไม่มีบัญชีเทรดให้ทำยังไงทำยังไงก็เลข้างล่างอ่าที่รายละเอียดที่ description นะนะ student มันจะมีที่เปิดบัญชีอยู่ก็ลองเข้าไปเปิดแลนได้อ่าอันนี้อะไรก็จะเป็นประโยชน์มากถ้าทุกคนมาสมัครเรียนกันอ้าวลองเรียนกันกับโปรเนี่ยสุดยอดเลย student เหนือโอเคนะส่วนใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจะติดตามโปรอ่าก็อย่าลืมกด subscribe อะไรข้างล่างนี้ไว้กันส่วนช่องทางการติดตามทางทางธรรมชาติช่องทางธรรมชาติต่างๆที่จะสามารถติดตามโปรได้นะก็มีอยู่สามช่องทางนั่นก็คือช่อง YouTube แฟนเพจและก็ TikTok นะ TikTok กันด้วยสามอันนี้เลยชื่อเดียวหมดเลย Bear Trader นะ student นะอย่าลืมนะกดติดตามกดถูกใจให้ทุกช่องทางเลยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของโปร โอเคไหม student อ่ะวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วอ่ะโอเค
Okay.
โอเค Please stand up student thank you student I'm fine thank you and you see you again next time goodbye.